สวัสดีครับจากร้านเจนยู Racing Shop ครับอูซางยูสาสกันครับผมคลิปนี้มาส่งงานรอบดึกครับผมรอบดึกโมเมนต์รอบดึกดอกแปะแกงครับ <laughs> ประมาณตีหนึ่งวะ ตอนนี้ประมาณตีหนึ่งพอดีลูกค้า เร่งเอารถจะไปเชียงใหม่มื้ออื่นนะครับก่อนจะแจ้ง เลยเร่งประกอบเครื่องให้ลูกค้าเป็น mitsubishiจีวาก้อนเครื่อง 2.8 นะครับ CM40 นะครับผมเทอร์โบนะครับผม คันนี้รถลูกค้าชาบละลายนะครับได้เปลี่ยน ขอเวียงเปลี่ยน ก้านเปลี่ยน นี่นะครับชุดชาบนี่นะครับ เมื่อนี้ก็มาล่องรถกับซางเกอร์ครับผมมาล่องอยู่ มาถึงในเมืองแล้วครับ จากสาสขันมาในเมืองว่าจะอ้อมไปสมเด็จยังอ้อมไปสาสขันครับ ลั่นอินนะครับผมขี่รถลั่นอินพอดีลูกค้าเร่งเสียวรถนะครับผม จะต้อง ขับล่องให้ลูกค้านะครับผม พอดียกเครื่องประกอบเก็บรายละเอียดเล็กๆน้อยๆเบิดแล้วครับผม ฝากระโปรงบ่ใส่ครับก็ขี่ออกมาล่องเบิ่งน้ำเบิ่ง น้ำมันว่ามีหม่องไหนรั่วบ่เนาะครับ ขี่เบิ่งน้ำเบิ่งในนะครับผม พอดีลูกค้าเร่งใส่รถครับผม พอดีส่งงานลูกค้าลูกค้ามื้ออื่นสิไปเชียงใหม่เลยว่าซั่นปาดโธ่ <laughs> ไปไกลโพด <laughs> สบายครับผม
ยัง
ตอนนี้จอดเบิ่งน้ำเบิ่งในอยู่ปั๊มในกาฬสินธุ์นี่แหละกำลังขี่อ้อมไปทางสมเด็จครับผม โอเคครับรู้เรื่องครับผมสนใจเห็นรถอะเข้ามาได้นะครับผม คันนี้ก็เป็น G-Wagon 2.8 เทอร์โบนะครับผม
งานเล็กงานรีบ
CM40 นะครับผมไปเฮ้า
เดี๋ยวนี่ก่อน
ไปต่อ ตอนนี้ก็ได้ลั่นอิน ให้เป็นที่เรียบร้อยนะครับขี่ลั่นอินมาจาก สาสขันไปกาฬสินธุ์ไปเขาสมเด็จอ้อมมา เขา อำเภอใหม่คือเก่าครับผม ประมาณ100 กว่าโลนี่แหละ ทางเกิดว่า กะตอนนี้กำลังที่ไปส่งรถลูกค้าครับกะเวลาประมาณเที่ยงโอ้ยตีหนึ่งกว่าแล้วล่ะ
ใช้เวลา
ตีหนึ่งกว่าแล้วล่ะกะ
เวลาส่งรถนะ
<laughs> พอดีลูกค้าเร่งอยากได้รถว่าซั่นผมกะ จักสิว่าไหนเนาะผมกะมีเวลาลั่นดินบ่กี่ชั่วโมงครับแต่ว่าผมก็ขี่ลั่นดินใน เบื้องน้ำเบื้องในให้เป็นที่เรียบร้อยนะครับผมกะพร้อมที่ส่งแล้ว กะคือเก่าแล้วครับผู้ใดสนใจเฮ็ดรถนะครับบ่ว่าจะเป็น remap เฮ็ดรถเฮ็ดเครื่อง โอเวอร์ฮอนเครื่องไม้กะติดต่อเข้ามาได้ครับผมอูซางยู สาสขันนะครับผมเบอร์โทรกับ0624074956ครับ ช่องทางการติดตามกับ ช่อง YouTube กับเจนยู Racing Shop ครับ เพจกับเจนยู Racing Shop อีกเพจหนึ่งกับอูซางยูสาสขันครับผมเพจส่วนตัวกับนวพลบรรณโคตรนะครับผม เบอร์โทรบอกไปว่า โอเคครับประมาณนี้นะครับผมไป ตามง่ายครับ
เครื่องนิ่ง
ตามง่ายครับ นิ่งนิ่งนิ่งกิ๊บ เป็นเครื่องจีวาก้อนนะครับผมหรือ
ตาดา
ทางบางคนเขาจะเอิ้นสตาร์ด้านะครับผม 2.8 เทอร์โบนะครับผม โอเคนะครับผม ไปปิดฝากระโปรง ลูกค้าไปเชียงใหม่ประมาณ1,000 กว่าโล <laughs> ไปกลับ 2,000 อยู่แล้วไป ก็